การที่เราจะ ทำให้ทุกคนเชื่อว่าเราบริสุทธิ์ใจอ่ะมันคงยาก แต่การกระทำที่เราทำเนี่ย
ทำไมมันจะเชื่อยากล่ะถ้าเราไม่ได้เอาเราก็บอกเราไม่ได้เอาเรียนถามอย่างนี้ละกันสองคนลุงกับป้า
ครับ
เธอเอาเงินบริจาคไปใช้กันหรือเปล่า
ถ้าจะบอกก็เหมือนกับ คดีเลยค่ะถ้าเราบอกว่าเราไม่ได้ทำ หลายคนเชื่อไหม มันมีคนไม่เชื่อมันมีคนที่เชื่อ ก็เหมือนกันกับเงินบริจาคเงินอะไรทุกอย่างก็ตาม ถ้าเราบอกว่าเราไม่ได้เอาไปนะเราเอาไปสร้างตรงนี้ ตามที่เขาให้มาเราเอาไปช่วยคนนี้เราถ้ามีจังหวะเราก็ไปช่วยคนนี้ เราบอกเราไม่ได้เอาไปทำอย่างอื่น คนที่เชื่อก็มีอ่ะแต่คนที่ไม่เชื่อก็มี
ไม่เป็นไร ค่ะถ้าอย่างนั้นลุงกับป้าเรียนพูดอย่างนี้แล้วกัน
นั้นเราพูดไปก็เปล่าประโยชน์
เหนือกฎหมาย จะถูกจะผิดก็ต้องใช้เวลาแต่สิ่งหนึ่งที่เดียนอยากจะถามอีกหนึ่งอย่างมีคนเขาบอกว่าลุงพลน่ะ มีของขลังเยอะสายมูหนังเหนียวมีอะไรต่อมีอะไรมูเตลูเยอะจริงไหมคะ
คือ การนับถือนะครับการนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรามองไม่เห็นเนี่ย มันก็คงไม่มีเกี่ยวกับ ไสยศาสตร์อะไรที่มันเป็น
ไม่รู
เหมือนกับในห้นังอ่ะ
เขาบอกว่าลุงบูชามนต์ดำมีมูนี่แหละป้าแตน ขอโทษนะคะสามีเธอมีของดีไหมคะ
มีค่ะ
นะฉันอยากดูของเช็คของได้ไหมคะ
ใช่ ของดีมีค่ะ
ไอ้ป้ารีบบอกเลยของดีมีค่ะ
ของดีคือการเป็นการทำสิ่งที่มันดีๆ
อ๋อก็ ตอบแบบนางเอกมากเลยคุณป้าวันนี้สามีมีไม่ตกลงไม่ได้มีไสยศาสตร์ไสยเวทอะไรประจำใช่ไหมคะ
นั่นแหละค่ะ ไม่มีค่ะ จริงๆถ้ามีไสยศาสตร์ไปนี่คงมีเมียร้อยเป็นพวงแล้วหนูว่า
ไอ้ไปเรื่องนั้นแล้วทีนี้ลุงกับป้าเด่นถามนิดหนึ่งสิคะเรานับถือบูชาองค์พญานาคตั้งแต่แบบ บรรพบุรุษเรามาเดียนถามหน่อยคิดจะปั้นรูปปั้นองค์พญานาคหรือมีเหรียญมีอะไรที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ออกมาจากทีมของเราไหมคะ
มันมีก็เอาจริงๆนะคะก็คือตั้งแต่แรกมาเราอาจจะมีความเชื่อกับพญานาคตามคนอีสานเนาะแล้วก็ไปคำชะโนดมาไปอะไรมาอย่างเงี้ยแต่ว่าเอาจริงๆแต่แรกก็คือเราไม่ได้เต็มร้อยแต่ตั้งแต่เราสร้างปู่ปริจิตมาแล้วก็มีทั้งเรื่องคดีมีทั้งเรื่องคนที่เขาจ้องจะจับผิดเราหรืออะไรต่างๆนานา
ค่ะ ค่ะ
ก็เหมือนเราเดินคู่มากับองค์ปู่ปริจิตตั้งแต่แรกปู่ปริจิตเนี่ย
ครับ
มันก็เลยหลายๆอย่างเราแคล้วคลาดปลอดภัยมาอันนี้เป็นความเชื่อส่วนตัวนะคะที่ว่าเราผ่านมาหลายๆอย่างแล้วก็ทุกอย่างมันเหมือนกับว่ามันก็ดีขึ้นทั้งที่เรามีคดีมีอะไรอยู่อย่างเงี้ยมันก็เดินมาเรื่อยๆเราก็เลยคิดว่าสิ่งที่เราเชื่อเนี่ย ความศรัทธาของเรา บางทีอ่ะคนที่เขาไม่ได้เผชิญกับเราจริงๆอ่ะไม่รู้หรอกว่าศรัทธาบางอย่างที่มันมองไม่เห็นเนี่ยมันมีจริงไม่จริงแต่สำหรับลุงกับป้า เราผ่านทุกอย่างมาได้ จนถึงทุกวันเนี้ยแล้วก็ มีทุกอย่างทุกวันเนี้ยเราเชื่อว่า ด้วยความที่เราศรัทธาพญานาค สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ศรัทธาในสิ่งที่ดีๆที่เราทำมาเหมือนกับเขาบอกว่าเราทำบุญเพื่อบังหน้าเพื่อเอาหน้าเพื่ออะไรอย่างเงี้ยแต่เราไม่สนใจเพราะว่าสิ่งที่เราทำไปแล้วทำมาจากใจเราตัวเราทำดีทำอะไรพวกเนี้ย ใครจะว่าไม่ดีหรือเราไม่สนใจเพราะว่าเราทำเรารู้ตัวว่าเราทำดีแล้วแหละ
ลุงกับป้าคะเรียนได้หมุนเวียนเป็นร้อยล้านอุ้ย จริงเปล่า จริงเปล่า
ทนรวยขนาดนั้นเนี่ย <laughs> อยากได้อยู่ก็ ไม่ถึงขนาดนั้นค่ะเพียงแค่เรามีโอกาสได้รับโอกาสดีๆจาก ผู้หลักผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง
ค่ะ
เราเอ่ยชื่อได้ไหมลูก
ก็เอ่ยได้สิเป็นอย่างสิบ่ได้
ก็คือเราได้มีโอกาสได้พบกับคุณหมอยง
ค่ะ
เราก็เลยได้มี แล้วก็มีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งที่คอยคือเริ่มต้นให้เรา
ค่ะ
จากต้นทุน100,000 บาท
อืม
ตั้งแต่นั้นมาแล้วก็ ทำผลิตภัณฑ์ของตัวเอง
อืม ขายไปแต่ FC ทั้งหลายแหละ
ใช่ค่ะ FC ก็ช่วยสนับสนุนแล้วก็ลองใช้ก็คือจริงๆถ้าหากว่าอะไรที่มันใช้ไม่ดีจริงๆเขาก็คงไม่ใช้ต่อเนื่องแต่ถ้ามันดีก็คืออาจจะมีตัวที่1ตัวที่2ตัวที่3เข้ามา
เข้า
ก็คือเหมือนกับมีรายได้เข้ามาอีกทางหนึ่งแต่ว่าถ้าบอกว่าเป็นร้อยล้านอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ถึงไปนั้นไม่มี
แต่ก็หวังว่าวันหนึ่งก็จะประสบความสำเร็จนะคะก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปใช่ไหมคะ
อยากได้ค่ะ
ครับ
ลุงพลล่ะเปิดบริษัทไม่กลัวคนเขาคอรหาเหรอคดีความยังไม่สิ้นเลยจะค้าขายหาเงินหาทองอะไรอ่ะ
ก็ วัตถุประสงค์ที่ลุงป้า ได้เปิดบริษัท ขึ้นมานะครับ
อืม
ก็มีผู้ใหญ่ใจดีทั่วโลกนะครับที่ท่านติดตามเรื่องคดีความมา ทีเนี้ยลุงป้าเองไม่ได้เปิดรับบัญชีบริจาค ในการ ช่วยเรื่องค่าทนายความ ก็เลย ตั้งใจว่าจะทำผลิตภัณฑ์
ขายเพื่อเอาเงินมาใช้เรื่องนี้
แล้วก็ ใช่ครับเพื่อที่จะหา
อืม
เอามาเกี่ยวกับทนายความทั้งหมด
ค่ะอ่ะ
ก็เลยเปิดบริษัทมดอมโฮมทรัพย์ขึ้นมาแล้วก็ทำผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับสกินแคร์
เข้าใจ
แล้วก็ มีการจ่ายภาษีต่างๆ
ถูกต้องครับเพื่อน
ภพ 20
พ20
ครบอย่างถูกต้องนะคะอ่ะ
ต้องทุกอย่าง ค่ะ
ครับ
ทีนี้เราคงต้องถามละช่วงท้ายของรายการชีวิตของลุงป้าเปลี่ยนไปเยอะ จากชาวบ้านธรรมดาธรรมดาที่ไม่มีใครรู้จักหาเช้ากินค่ำอยู่ก็กลายเป็นคนโด่งดัง แต่ก็มีคนเขาก็บอกก็ยังเชิดหน้าชูตาได้จากคดีความตายของหลาน เธอรู้สึกยังไงบ้างจะเดินต่อยังไงกันในสังคมคะเหมือนมีตราบาปกันทั้งผัวทั้งเมียแบบนี้
ก็คือป้าขอตอบนะลุง
ป้าพูดก่อนให้ลุงพูดสั้นๆอ่ะ
ว่า ถ้าบอกว่าตาบาปหรืออะไรก็ตามที่มันเป็นมาเรื่อยๆ
ค่ะ
จน ทุกวันนี้ มันอยู่ที่ว่า อยู่ที่ตัว ของเราเองว่า ในเมื่อเราไม่ทำอะไรที่มันไม่ดี ในส่วนการทำมาหากินก็คือการทำมาหากิน ซึ่งเราได้รับโอกาสจาก FC ผู้ใหญ่หลายท่าน ในส่วนคดีเราก็คือ เราต้องสู้ต่อไปก็กับคดี ชีวิตที่บอกว่า มีเรื่องหลายเข้ามาแล้วเรามีอยู่มีกินแบบนี้เนี่ย ต้องบอกก่อนว่า สิ่งที่เราเจอก็คือครอบครัวของเรา เราเหมือนโดดเดี่ยว เราเหมือนว่าณวันหนึ่งที่เขาบอกว่าสงสัยเราแล้วเราก็เหมือนโดนแยกออกมาแล้ว เพราะนั้นทุกอย่างที่เราเดินมาได้เรื่อยๆ เพราะว่ากำลังใจจากทุกคนที่ให้กำลังใจมา อาจจะมีคนที่แช่งคนที่ด่าคนที่ว่าที่ไม่เข้าใจก็อาจจะมี แต่ว่าเราเลือกที่จะไม่มอง เราเลือกจะมองคนที่เขาให้กำลังใจเรา หลายคนอาจจะมองว่าเราเป็นคนไม่ดีเป็นคนชั่วไปแล้ว แต่สิ่งที่หนึ่งที่เราคุยกันมาตลอดครอบครัวเราก็คือว่ามันยังไม่สิ้นสุดนะ มันยังต้องสู้แล้วก็พิสูจน์ตัวเอง เรา ไม่ได้เป็นอย่างที่ข่าวเขาออก
ค่ะ
ที่มันเป็นไป
โอเค ลุงพลสั้นๆ
ก็ ถ้า สังคมจะตราหน้าว่าเราเป็น